ร่มรื่นน่าเดินออกกำลังกาย ทางเดินไป ออกกำลังกายก็ดีไม่มีเสียงอะไรมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีอะไรมารบกวนดีอ่ะเดินแล้วมันก็ เพลิดเพลินดีอ่ะดู ดอกไม้ดอกหญ้าอะไรไปโอ้นี่คนมาทำที่จอดเรือ ทำเป็นมาตรฐานเลยดูดิ โหมาปลูกดอกมงดอกไม้ไว้เต็มเลยตายดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะให้ดูดอกไม้สวยๆ ตายให้คนฟินที่เขารักดอกไม้จริงๆนะเนี่ย ตายแล้ว ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ตายเขารักดอกไม้มากเลยอ่ะดูสิ ดอกไม้เขาอะดูดิ โหปลูกไว้อย่างสวยเลยดูดิ ดอกไม้เขาสารพัดดอกเลยอ่ะ โอ้โหมี รูบับด้วยลาปารีด้วย รูบับโอ้โหดูดอกไม้เขาสินี่ ดอกไม้เขานี่เห็นไหม เขาปลูกดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ เขารักดอกไม้จริงๆนะคนฟินเนี่ยดูสิ ดอกไม้เขาอะ งามเลยอะ งามมากเลย ดูดิ สวยมากเลย ก็ทำไม่นั่งเล่นนั่งพักผ่อนมาพายเรือไงเนี่ยเขาทำกัน ดูสิโอ้โหปลูก ไอ้กุลพิซซ่าด้วย เนี่ย ดูบรรยากาศแล้วกัน บรรยากาศดีจ้า ดูสิ โหดอกไม้เขาปลูก สารพัดดอก ดูสิ แม่คุณเอ้ยดอกเล็กดอกน้อยอุ้ยอันนี้ดอกผีเสื้อน่ารักมากเลย เขาปลูกดอกไม้ดูดิ คนฟินนี่เขารักจริงๆรักดอกไม้ รักดอกไม้ในการปลูกดอกไม้ขนาด ที่จอดเรือทำที่จอดเรือก็ยัง มาปลูกดอกไม้ดูดิ เขาชอบความสวยงามอ่ะเนาะเขาก็จะปลูกกันนะพวกเนี้ย สวยมากเลยดูดิ ปลูกอันนี้ดอกดาวเรือง ดาวเรืองเหมือนดอกบ้านเรานะดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรืองดาวเรือง ดาวเรืองดาวโรย เนี่ย กินสดหมดข้าว กลายเป็นข้าวขึ้นมาดูสิ เห็นไหม เขารักมากเลยอ่ะเขาทำ ดีมากเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะดูดิ สวยจริงๆเลยอ่ะดอกไม้เขาอ่ะโอ้ยชอบจริง มีเป็ดด้วยเป็ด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 ฝูงเบ้อเร่อเลย ดูสิ โอ้เป็ดครอบครัวเป็ดจ้ะ น่ารักมากเลย เป็ด แล้วโดนลาบเป็ดหรอก สวยจริงๆเลย ชอบมากเลยดูสิ น่ารักมากเลย บ้านวิลล่าหลังใหญ่ๆติดทะเลสาบ 3-4 หลังเนี่ย หลังใหญ่มากเลยหรูหรามากเลยล่ะ สวย แต่ละบ้านก็โห ใครอยากจะรู้ราคา ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะ ว่าบ้านหลังใหญ่ๆติดทะเลสาบเนี่ย หลังละเท่าไหร่ เดี๋ยวป้าสวจะมาเฉลยให้ฟังว่าหลังสอง เอามาให้ชมกันสร้างแรงบันดาลใจ เผื่อใครหลายๆคนที่มีความฝัน อยากมีบ้านติดทะเลสาบ อยากมีบ้านติด แม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย มีเรือยอชต์จอดข้างบ้าน เอามาเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครๆหลายๆคน เป็นความฝันจ้า